ชิ้นออกมาได้ใช่ไหมเออให้เด็กมันมองออกมาเออนี่ชิ้นนี้ออกมาเป็นชิ้นนี้นะใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีทำสำเร็จรูปมีไอ้ประเภทแบบจำลองมีนะครับผมอ่า ตัดขนานฐานได้กลมตัดขนานผิวได้เลยนะ
พลา
พาราใช่ไหมฮะ ตัด
เม็ด
ตั้งฉากกับฐาน
สองเม็ด ขอสองเม็ด
ถ้าคุณตัดตั้งฉากกับฐานก็บอกให้ตัดทีเดียวสองชิ้นเลยคือชิ้นบนกับชิ้นล่าง พอเราตัดตั้งฉากกับฐานปุ๊บได้ ไฮเพอร์โบลา หรือไฮเปอร์โบลาแล้วแต่จะเรียก hyper นี่ hyper แปลว่ามากกว่าโบลาคือส่วนโค้งไฮเปอร์โบลาส่วนโค้งที่มากกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งโค้งก็คือกี่โค้ง โค้งบนโค้งล่างใช่ไหมสองโค้ง และตัดวิธีสุดสุดท้ายคือตัด เฉียงยังไงไม่ขนานฐานไม่ขนานผิวตัดมันเฉียงอย่างนี้เลย พอตัดเฉียงอย่างนี้ปั๊บให้เดา อะไรฮะ
วง
วงรี
วงรีถูกต้อง จากผลการทดลองครับ ในแบบจำลองนี้ ไม่ว่าจะตัด กี่ร้อยกี่พันครั้ง ค้นพบว่าเต็มที่แม็กซิมัมที่สุดได้แค่กี่วิธี
ขนาน ไม่ขนานฐานไม่ขนาน
สี่วิธี วิธีอื่นทำไม่ได้แล้วได้เต็มที่เลยคือเราจะตัดทดลองกี่ร้อยกี่พันครั้งแต่ค้นพบว่ามันได้แค่สี่วิธีกับสี่ พื้นที่กี่รูปร่างสี่รูปร่างกราฟจริงไหมฮะก็มีอะไรฮะ วงกลม วงรีพาราไฮเปอร์ข้อสอบออกได้หมดคุณเรียน เกี่ยวกับสรุปสูตรมาแล้วคงไม่ต้องพูดเรื่องสูตรอะไรให้มากกว่า ต้องกลับไปทบทวนอย่างเดียวแล้วถ้าให้ผมสอนนี่ยาว เรื่องนี้ผมถึงบอกว่าผมไม่ค่อยอยากจะอธิบายมากนะครับแต่ว่าถ้าเจอจำเป็นก็ต้องหัดทำโจทย์ได้บ้างนะครับผมนะ อ่าดังนั้น บางอย่างต้องเรียนรู้จากการทำโจทย์ดีกว่าครับอันนี้เช่น ในเพจหน้าที่สิบห้าครับ เขาบอกเพราะแป้ม ถัดมาหน้าที่สิบห้า ให้ C ใหญ่เป็นอะไรฮะ วงกลมอ้าวโจทย์ใจดีบอกมาเลยว่าเป็นอะไรนะวงกลม สมการวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สอง x ลบ สี่ y ลบ ยี่สิบขวามือศูนย์ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับอะไรฮะ
เอช เค
อ่าตัว เอช เค รัศมีตัว R สมการพาราโบลาซึ่งมี เอช เค เป็นจุดยอด x เท่ากับ r เป็นสมการใดเรติดถามเลยฮะข้อใดคือสมการพาราโบลารูปนั้นข้อนี้เข้าใจออกบอกวงกลมไปสร้างอะไรนะสร้างพาราขอเรียกเรียกย่อๆเลยบอกวงกลมไปสร้างพาราพารานี่คืออะไรนะพาราโบลาบางคนทำนั้นทำโจทย์คณิตศาสตร์มากเกินไปอ่านหนังสือเครียดปุ๊บโอ๊ยเป็นไงโอ้คิดอะไรไม่ออกไปหยิบพาราโบลามาดิกำลังคิดพาราเซตามอลอยู่เนี่ย เริ่มสับสนไง ถูกไหมฮะไม่รู้จะหยิบพาราไหนมากินกันแน่นะ นะไม่รู้พาราโบลาหรือพาราเซตามอลเนี่ยนะนะครับก็ไม่ว่ากันนะฮะ อ่าพานาโซนิกเออไม่เร็วนะฮะไอ้อันนั้นพานาไม่ใช่พารานะพานาพานาโซนิกพาราไม่มีนะครับ อ่ะ มาถ้าเป็นสมการวงกลม เคล็ดลับหรือเทคนิคของสมการวงกลมคืออะไรครับ ถ้าพูดถึงสมการ วงกลม มันจะมีรูปแบบหรือแบบฟอร์มว่าไงเนาะใครจำแบบฟอร์มวงกลมได้บ้าง x กำลังสองบวก y กำลังสอง บวก dx บวก ey บวก f ขวามือเป็นศูนย์นี่เขาเรียกว่ารูปแบบฟอร์มทั่วไปของสมการวงกลมครับคุณเจอรูปแบบฟอร์มแบบนี้เมื่อไหร่ฟันธงเองเป็นวงกลม def เขาเรียกว่าสัมอะไรนะ สัมประสิทธิ์ จะวาดวงกลมหนึ่งลูกต้องรู้ข้อมูลอย่างน้อยกี่อย่าง วาดวงกลมหนึ่งลูกต้องรู้ข้อมูลกี่อย่าง สองอย่างหนึ่งต้องรู้ศูนย์กลางจุดศูนย์กลางสอง
รัศมี
แค่นั้นพอนักเรียนคะหยิบกระดาษกราฟมา หาจุดศูนย์กลางดิหนึ่งสอง เอาอะไรวะวงเวียนปะปลายมาลงไปอ่าแล้วไงต่อ
กลางรัศมี
กลางรัศมีสิบหน่วยเอากลางไปสิบหน่วยสิบเซนจากนั้นเป็นไงคะวาดหมุนได้มาละหนึ่งวงกลม ไม่ถูกหรือเปล่า
ถูก
แสดงว่าข้อมูลต้องรู้กี่อย่าง สองอย่างก็คือหนึ่งศูนย์กลางสองรัศมีวิธีการหาจุดศูนย์กลางผมให้เป็นสูตรลัดเลยแล้วกันนะครับ อยากจะหาจุดสกเอ๊ะอะไรนะ
ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางเออครับเชี่ยวแปลว่าเข้าใจขออนุญาตเขียนตัวย่อๆอะไรนะสกอะไรครับศูนย์กลางบางคนนี่อักษรย่อเยอะนะครับเออแต่อย่าย่อมากเกินไปบางทีย่อมากไปเป็นไงฮะไม่เข้าใจ
จำไม่รู้เรื่องเลย
เออ
จำไม่ได้
นะฮะ
อะไร
เออบางคนย่อเยอะไปทำไมผมเรียนเคมีนี่ย่อเยอะ นะย่อจนงงอ่ะ
กลับมาอ่านเองยังไม่รู้
ถูกไหมเออ สารประกอบสปกอะไรนะสารประกอบนะสลล
สารละลาย
สารละลายอะไรเงี้ยเออ
รับแล้วเรา
เพื่อนมันเขียนเลยสลลสารละเลว <laughs> คือมันคิดไม่ได้ไงมันทำโจทย์ตอบไม่ได้ นะครับนั้นอย่าย่อมากนะครับเอาย่อพอประมาณ
เออนายเขียนเนาะเขียนได้ไง
จุดศูนย์กลาง แทนด้วยคู่อันดับ
ผมก็ส่งไปเขียนได้
เอช เค ง่ายๆคุณเอาสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังหนึ่งคือตัว d ติดลบแล้วส่วนสอง คอมมาเอาสัมประสิทธิ์หน้าตัว y คือ e ติดลบแล้วหารสองจบครับนั่นแหละคือศูนย์กลางวงกลม นะเอาสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y ติดลบและหารสองฟันธงเป็นศูนย์กลางวงกลมของรูปลูกนั้น
ตรงนี้มันเป็น
อยากจะหา รัศมีตัวย่อ R radian คือรัศมี R มีสูตรว่า นะหนึ่งส่วนสองอะ square root ยาวนะครับ d กำลังสอง บวก e กำลังสองลบ สี่ f จากสัมประสิทธิ์ ตัว d เบิ้ลกำลังสองสัมประสิทธิ์ตัว e เบิ้ลกำลังสองลบ สี่ f ลบตัวหลังสุดเวลาคิดอย่าลืมนะครับคิดเครื่องหมายด้วยนะครับ แค่นี้คุณหาศูนย์กลางกับอะไรได้ละ
รัศมี
รัศมีได้ละแค่นี้เพียงพอละ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น จากโจทย์ เหนื่อยกันหน่อยข้อนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสอง ลบ สอง x ลบ สี่ y ลบ ยี่สิบ ขวามือ ศูนย์ ตราบใดที่เองเป็นวงกลมเองจะต้องมีสองสิ่งนี้คือ
ศูนย์สก
จุดศูนย์กลาง
ศูนย์กลางกับอะไรฮะ
รัศมี
อา
รัศมีหาจุดสกก่อนเลยอะไรนะ
จุดศูนย์กลาง
ศูนย์กลางเอช เค มีค่าเท่ากับลบ b ส่วนสองนะฮะคอมมาลบ e ส่วนสองมองโจทย์ปุ๊บมองสูตรลัดปั๊บตอบทันทีใครเป็นตัว d
ลบสอง
อา
เอางงงงใครเป็นตัว d เอาเครื่องหมายมาด้วยเลยครับ
ลบสอง
ลบ
ลบสองใครเป็นตัว e
ลบ
ลบสี่แต่สูตรมันติดลบเวลาแทนแทนให้ดีลบด้วยลบสองส่วนสองคอมมาลบด้วยลบสี่ส่วนสองเวลาคิดระวังเครื่องหมาย แจ็คพอตลบลบ
บวก
บวก
บวกสองส่วนสองอ่ะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง สี่ส่วนสองได้สองฟันธงวงกลมนี้ศูนย์กลาง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งสอง ถัดมาหารัศมี R สูตรว่าหนึ่งส่วนสองอะไรฮะ square root d กำลังสอง e กำลังสองลบอะไรนะ สี่ f ช่วยกันแทนค่า กลายเป็นหนึ่งส่วนสอง square root d ล่ะ
ยี่สิบ
ลบสองเบิ้ลกำลังสอง e ก็ลบสี่เบิ้ลกำลังสองไอตัวเบิ้ลกำลังสองไม่ห่วงอ่ะห่วงตัวนี้แหละลบสี่ f เท่าไหร่
เอฟ
ลบยี่สิบเอาเครื่องหมายมาด้วย
ยี่สิบ บวกแปดสิบ
อ่าสองสองสองเบิ้ลกำลังสองเป็นสี่สี่เบิ้ลกำลังสองเป็นสิบหกลบสี่ลบยี่สิบลบลบเป็นบวกได้เท่าไหร่ฮะ
ห้า
แปดสิบสองสี่แปด โอ้ง่ายเลยสี่กับสิบหก
ยี่สิบ
ยี่สิบกับอีกแปดสิบ
ร้อย
รูทหนึ่งร้อย
สิบ
ส่วนสองแจ็คพอตรูทร้อยนี่ถอดลงตัวไหม
ลงตัว
เท่าไหร่ฮะ
สิบ
ได้สิบส่วนสองตัดแล้วได้
ห้า
ห้า หน่วยนะฮะรัศมี R ข้อนี้ได้ห้าหน่วย นะครับ
ถึงจุดยอดและ
พอได้งี้เสร็จปุ๊บพอนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาวาดวงกลมครับเพราะโจทย์นี้ไม่ต้องการวงกลมเพราะต้องการ
พารา
พาราแต่
เอาจุด
อย่าลืมวงกลมวงนี้ศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่ง สองดันไปตรงกับจุด
ยอด
ยอดของใคร
พาราโบลา
พาราโบลา เพื่อเห็นภาพรูปธรรมเราอาจจะวาดภาพประกอบบ้าง นะครับเช่น นะฮะอันนี้แกน x y นะ ถึงบอกเรื่องนี้เหนื่อยฮะยังไงคุณต้องพก เดี๋ยวอุปกรณ์ในการเข้าห้องสอบเอาอะไรเข้าไปได้บ้าง
ไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
เอา
ดินสอปากกาลิควิดยางลบ
แค่นั้น
ไม่ได้
ลิควิดก็ไม่ได้ด้วย
ห้ามลบเกิน
ทำไมห้ามลบอ่ะ
รหัส
ใครบอก
อะไรผิดทำไม
ไม่ได้
เดี๋ยวกระดาษมันเป็นกระดาษคอมพิวเตอร์นะครับ
เพราะกลัวติดฝังอะไรไป
ไม่ไม่กระดาษเป็นกระดาษคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องใช้ดินสอเลย สองปีขึ้นไปในการสนคำตอบไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่าเดี๋ยวลิควิดนี่ห้าม ยังลบนี่ต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เป็นลบไม่ครบแจกให้ในห้องสอบ ไม่มีหรอก
ขนาด
มีด้วยเหรอ
ไม่
มีครับเคยเจอเด็ก
มีแจกด้วย
แบบ
มีแจกในห้อง
แจกในห้องสอบเลย
ดินสอ
ไม่ต้องเข้ามา
แจกให้เลย
ปากกาก็ให้มีกับฟรี
ก็แสดงว่ามันมันมันเอาชุดสมมุติข้อสอบ paper มันคว่ำเอาไว้ มีกระดาษคำถามกระดาษคำตอบปุ๊บแสดงว่ามันวางดินสอแท่งยางลบแท่งเอาไว้ให้เราเลย มาปุ๊บเดินตัวเปล่าเข้ามาทำเงี้ยเหรอ
ใช่
มาครั้งดินสอยังเอาตรวจเลยค่ะ
มันมีแค่ปีเดียวครับปีปีไม่ใช่ปีก่อนครับปีปีที่ไหน
อืม
แต่ปีที่แล้วนี่ไม่มีปกติเฉย
อ๋อ อ่าถามดูนึกว่าไอ้พวกวงเวียนขึ้นวงกลมอะไรเข้าไปได้ด้วยไม่ได้ใช่ไหม
ๆถ้าได้นี่จะทำไมล่ะครับ
ฮะ
ถ้าได้จะทำไม
เอาถ้าได้เกิดมันก็เป็นตัวช่วยบางอย่างให้เราว่าเฮ้ยมันกะ กะระยะอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
จะให้หมุนตรงไหนคะมันคงไม่มีที่ให้เราทด
อ่า